สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา โปรโมทนะครับ จะมาพามาชมนะครับ power ของpower mix ของ HOTROCK นะครับ บางท่านที่กำลังมองหานะครับ ตั้งแต่นะครับก็จะทยอยก็จะมีทั้งสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ตอนนี้ก็จะทยอยมาลงคลิปนะครับ เพราะ ก็หน้าร้านก็จะ ตอนนี้ก็จะเป็นยุคโควิดนะครับ เวลาว่างมันก็จะมีเยอะนะครับ ผมก็จะพามาชมทั้งสินค้ามือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับ ปะปนกันไปนะครับ มือหนึ่งก็จะมีวันละชิ้น2ชิ้นนะครับ เข้ามาปะปนกันไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามได้นะครับ บางวันผมก็จะลงเฉพาะมือสองนะครับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผมก็จะพามาทยอยพามาชม สินค้ามือหนึ่งด้วยนะครับ สินค้ามือหนึ่งปะปนกันไปนะครับ ตัวนี้นะครับ พามาชมนะครับเป็น power mix ของ HOTROCK นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แล้วก็รับประกัน 1 ปีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ไม่มีข้อแม้ใด ๆนะครับ ก็เอาไปเคลมเข้าบริษัทได้เลยนะครับ หรือสั่งตรงมาจากตัวแทนของผมก็ได้นะครับ ผมก็จะส่งเข้าบริษัทให้นะครับ หรือนะครับ หรือในระยะหลัง 1 ปีนะครับ ผมก็มีบริการให้ลูกค้าได้นะครับ หรือ ค่าซ่อมนะครับ เหมือนสมมุติว่านะครับ หลัง 1 ปีไปนะครับ ของมีปัญหานะครับ ก็เข้ามาเช็คได้นะครับ ค่าเช็คเขาไม่เอานะครับ เขาก็เอาเฉพาะค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับ ก็จะได้ถูกนะครับ เหมือนช่างตามบ้านตามอะไรไปนะครับ เขาก็จะคิดค่าแรงเขานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะเขาต้องมีต้นทุนของเขานะครับ ต้นทุนของช่างนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าซื้อของผมไปนะครับ ผม take care ลูกค้าทุกท่านนะครับ ซื้อของจากของผมไปนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ take care ทุกท่านนะครับ หลัง 1 ปีนะครับ หรือ 2 ปี 3 ปีไปนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ผมก็จะเอาเข้าเช็คเข้าบริษัทให้นะครับ เขาก็อาจจะเอาเฉพาะค่าอะไหล่นะครับ เฉพาะผมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามหาผมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปเองนะครับ แล้วลูกค้าส่งเองปุ๊บนะครับ ในนามลูกค้าลูกค้าก็จะเสียเฉพาะ ลูกค้าจะเสียทั้ง 2 เท่า เฉพาะทั้งค่าส่งทั้งค่าอะไหล่นะครับเพราะผมเป็นตัวแทนนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาอธิบายเยอะนิดนึงนะครับ พามาชมข้างในกันนะครับ ตอนนี้ก็แกะกล่องไม้เรียบร้อยนะครับ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ พานะครับมาชมนะครับ เดี๋ยวผม on เครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม on เครื่องแป๊บ ลอง on เครื่องอยู่ไซนอกบัดนี้เนาะ นี่ อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผม on เครื่องให้เบิ้งนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะ พามาชมเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้นะครับ พามา คุยรายละเอียดก่อนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 Channel นะครับ 4 Channel นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกในตัวนะครับ เล่น MP3 ได้นะครับ MP3 ก็จะเป็น USB แล้วก็บลูทูธนะครับ บลูทูธได้นะครับในตัวนะครับ นี่ครับ บลูทูธได้นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟก ทั้งหมดอยู่โอ้โหนะครับ100 โปรแกรมนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่0นะครับ99 โปรแกรมนะครับ โอ้โห กดกันบานนะครับ สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีบลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ4 Channel นะครับเบสกลางแหลมได้นะครับ ปรับนะครับ มีเอฟเฟกในตัวนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ฟังวิทยุก็ได้นะครับ MP3 USB นะครับได้นะครับ หรือนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะมีพัดลมในตัว 1 ตัวนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับขับ 15 ได้ข้างละ 1 ข้างละ 2 นะครับ12 ข้างละ 1 ข้างละ 2 ได้นะครับ สบายนะครับ power ก็ประมาณ 3 ประมาณ 400 ประมาณ 400 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ 400 หรือ 350 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถขับ 15 ได้ข้างละ 2 นะครับ15 15 ข้างละ 1 ข้างละ 2 นะครับ 12 ข้างละ 1 ข้างละ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ปกติหรือจะเป็น jack phone หรือจะเป็นขั้วลำโพงนะครับ ข้างบนนะครับ ก็จะมีไฟ phantom นะครับ พวกที่ว่าไม่มีไอสัญญาณนะครับ ก็เอาไมค์ไปเลี้ยงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษเลยนะครับ สามารถเป็น mix ในตัวได้นะครับ หรือจะเป็น mix ใบนะครับ mix ใบแล้วก็เสียบตัวนี้ได้เลยนะครับ เสียบตัวนี้เข้าใน mix ใบ PA เราได้เครื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ไปทำมอนิเตอร์หรือทำ ตัวในห้องประชุมหรือ ตัวที่อยู่ในวัดนะครับก็ได้นะครับ หรือจะทำมอนิเตอร์ข้างหน้านะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้เราก็เสียบ ใส่เป็นแบบว่าใส่ PA เครื่องใหญ่เรานะครับ mix cross EQ ก็เป็น mix ใบได้นะครับ มีทำงานทั้งสองแบบ ในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับทำในที่ สองแบบ นะครับ ตัวนี้แล้วก็เปิดใน PA ตัวนี้แล้วก็ใส่ power mix เราไปนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็พิเศษเลยนะครับ ก็ดีขึ้นมานะครับ เพราะก็มีเอฟเฟกในตัวเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่เวทีใส่อะไรได้ปกตินะครับ ในหอประชุมในอะไรรับงานได้ปกตินะครับ ในเครื่องเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ mix ใบไปช่องนี้มันก็จะเป็น mix ใบไปนะครับ ใส่ cross EQ ผ่าน power ไป ตัวนี้ เราก็จะเป็น power mix นะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าตู้ลำโพงได้เลยนะครับ ใช้งานเป็นมอนิเตอร์หรืออะไรนะครับ ก็ประหยัดนะครับ ประหยัดต้นทุนไปนะครับ ก็มาลองฟังน้ำเสียงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ 3 4 นะครับ channel นะครับ แล้วก็ขั้วลำโพงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขั้วลำโพงก็จะเสียบนะครับ Speakon นะครับ เป็น Speakon นะครับ เสียบไปเลยนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันบ้างนะครับ บางท่านนะครับที่โทรมานะครับ ที่ทักถามผมว่าเพลงเป็นเพลงอะไรนะครับ เพลงที่ว่าผมเปิดเพลงนะครับ ก็จะเป็นของเพลงนี่ครับ ผมกดเข้าอย่างนี้นะครับรีมิกนะครับ มันก็จะมีพวกดนตรีอย่างนี้นะครับ ก็บางท่านที่มองหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าของไอ้ดนตรีด้วยนะครับ เราเข้าไปชมของแกก็กดติดตามนะครับนี่ครับ นี่ครับมันจะมีหลายนะครับ กดติดตามกด กระดิ่งด้วยนะครับมานะครับ ติดตามทางเฟซผมเช่นกันนะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ร้านนรันศักดิ์นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับ ร้าน มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็ กดไลค์นะครับนี่กดแชร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จะได้เห็นสินค้านะครับ ก็กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะเห็นสินค้าไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สินค้าผมก็อัปเดตทุกวันนะครับ ก็ติดตามได้เลยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ สินค้าขึ้นไวนะครับ แล้วก็กดไลค์ตลอดนะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนเหมือน สมมุติว่าเราไม่ได้เล่นเฟซนะครับ เล่น YouTube เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีข้อความนะครับ เหมือนเราทำอย่างอื่น แต่เราเปิดเน็ตไว้ก็จะดังปิ้งนะครับขึ้นมานะครับ ว่าผมอัปเดตสินค้าตัวไหนบ้างเราก็กดเข้าไป ก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ รีมิกนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เจ้าของเพจด้วยนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ผมก็จะเปิดเพลงของเขานะครับ ลองฟังน้ำเสียงผมก็จะบุดไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ยังไม่ทันลืมแจ้งราคานะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับ 3,900 บาทนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับถ้าเก็บปลายทางก็ตกอยู่ประมาณ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท 3,900 พร้อมส่งนะครับ 4,000 เก็บปลายทางนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับหรือถ้ามีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ เอาเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ3,900 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ เห็นผมอย่างนี้นะครับก็ ที่ดันสไลด์เยอะๆนะครับ ผมไม่ใช่ว่าอะไรนะครับเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ตัวนี้นะครับผมไม่ได้เอาขึ้นเลยนะครับ เพราะ ถ้าเราเร่งเกณฑ์เยอะมันก็เสียงมันก็จะแตกนะครับหรือจะเป็น mix ทั่วไปหรือ mix ต่างๆนะครับเกณฑ์สัญญาณเข้านะครับผมจะ เหมือนสมมุติว่าผมเร่งสุดอย่างนี้นะครับ สัญญาณมันสุดแล้วก็ผมค่อยมาเร่งตัวนี้ขึ้นไปนะครับมันจะไม่ได้สัญญาณแตกนะครับสัญญาณนะครับตอนเราเร่งแรงๆนะครับขึ้นนะครับปกตินะครับสายสัญญาณนะครับนี่ครับสัญญาณนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ โอ้ยาวนะครับวันนี้10 นาทีกว่า10 นาทีนะครับ ลองฟังน้ำเสียงนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ 3,900 บาทพร้อมส่งนะครับ 4,000 เก็บปลายทางนะครับผม สินค้ามือหนึ่งรับประกัน1 ปีนะครับ เอฟเฟกก็ มีทั้งหมดอยู่99โปรแกรมนะครับสบายนะครับ จุบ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  สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรันศักดิ์ทัดซาวสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ถ้าเป็น 4,000 ก็เก็บปลายทางได้นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีไม่กี่เครื่องนะครับ ก็จะสินค้าพวก mix ต่างๆ cross EQ นะครับ ผมก็สินค้ามือหนึ่งก็จะมาแกมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาทยอยเข้ามาตลอดนะครับ วันละตัว 2 ตัวนะครับ ก็กดติดตามเรื่อยๆนะครับ 3,900 บาทนะครับ Power Mix นะครับ ประมาณ 400 วัตต์นะครับ ขับ 15 ข้างละ 2 12 ข้างละ 2 ได้นะครับ ข้างละ 1 ข้างละ 2 ได้นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ผ่านปทุมธานีก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้นะครับ โอ้โห ก็ประมาณ 13 นาทีนะครับ ยาวนะครับคลิปนี้นะครับ ฟังให้จบนะครับฟังให้จบนะครับ ดูให้จบนะครับ จะได้ รายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับ รายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับ สนใจตัวเขามีบลูทูธในตัวนะครับ มีบลูทูธในตัวนะครับนี่ครับบลูทูธนะครับ มีบลูทูธในตัวนะครับ ตัวเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับ ที่ร้านนรันศักดิ์นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ผ่านมาก็ มาชมได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรันศักดิ์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ